ผักบุ้งไฟแดงนะคะสิ สวัสดีค่ะ ตำน้ำพริก ผัดผักบุ้งไฟแดง ประธานนี้ป้าที่บ้านก็ได้เก็บผักบุ้งนะคะ ตำพอแหลกนะคะสิ ตำพอแหลก แล้วก็ควักใส่เลยนะ ง่ายๆนะสิ กระเทียมหนึ่งหัว นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่อะไรไปดูกันเลยนะคะ ป้าแตนขอมาเราจัดให้ หลักๆเลยนะคะเราก็ใส่เต้าเจี้ยวก่อนนะคะที เต้าเจี้ยว อ่าน้ำมันหอยเลย น้ำมันหอยเลยนะคะพี่ น้ำตาลทราย ผงนัว ทำกับข้าวไม่ใส่ไม่ได้นะผงนัว นี่นะ แล้วเราติดแก๊สรอ อ้าวน้ำมัน เสร็จแล้ว นี่นะคะสิ เก็บสดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้นะคะสิ อื้อหือคงจะแซ่บน่าดู ผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะวันนี้ไม่มีปลากระป๋องไม่ใส่ปลากระป๋อง ชิมหน่อยสิ สุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะตีแล้วเราจะไปกิน ด้านหน้าด้วยกันนะคะเดี๋ยวใครตีได้น้ำพริกเราก็จะไปกินด้านหน้าด้วยกันนะคะ รอตามไปดูเลยนะคะ กินผัดผักบุ้งต่อนะเนี่ยยาที่มีอยู่ต้องนึ่งข้าวเหนียวกินเนี่ยมันนึกอยาก
ทุกอย่าง
อืม
ไม่ไม่ไม่ได้ว่าจะกินหมดเหรอ
ไม่หมดอะเสือไง
อ๋อเสียเสียว่าข้าวเจ้าอยู่ไม่ใช่เหรอ
เสือกินข้าวเจ้าเหมือนกัน
นี่นี่นี่
เออนี่นี่ มันก็นึ่งใหม่ๆเหมือนกัน
นี่เหนียวก็มี
มานั่งนี่เลยป้านั่งนี่ได้
ข้าวเหนียวร้อนๆนั่นเนี่ย
ร้อนเขาก็ร้อนๆเหมือนกันเขาก็นึ่งมา เขาก็นึ่งเป็นข้าวร้อนๆนี่แหละมันอร่อยดี
ต้องรู้หรอกมันไม่จะแกหาไป อืมกินข้าวเหนียวยากที่
โอ้สุดยอด มาแบบนี้มา ไปบ้าน ลูกค้าต้องใคร ถ่ายคลิปไปก่อนสักหน่อย ได้เวลาได้โอกาสแล้ว
เหลือนี่มากินไหม เอาหน่อยไหม
ได้เวลานอนแล้ว
เฮ้ยรับแล้ว เนี่ยเก็บผักบุ้งยอดนะอืม
อืม
วันละกำละกำก็แตกไปเรื่อยๆไม่ต้องบันทึกทำสดๆกินอย่างเงี้ยทุกวันอร่อย
ในบ้านยังไม่ได้
กินทุกวันเรากินผักสดเพียวๆไง เราปรุงแต่งก่อน
ได้ได้ได้
แล้วเราเราจะกินต้นอย่างนี้เลยในนา
เป็นตาแซ่บจัง
ต้นอื่นต้นใหญ่มันเล็ก มันต้นใหญ่มันเล็ก แต่มะม่วงเขาไม่อ้วน
เราก็พูดเลย
เอาต้นใหญ่แบบ
โอ้ น้ำตาลนี่อย่างเหนียวเลยอ่ะ เป็นเข้าตาตัวเองเรียบร้อยแล้วเนี่ย
หาต้นพันธุ์ดีๆ อีดอพันธุ์ใหญ่ กับไอ้
ไหลๆ ถามหน่อยปักถามหน่อย โอ้ผัดผักบุ้ง
พันธุ์ ไอ้
อ่ะจะบอกนะป้าบอกด้วย
ลำไยพันธุ์อีดออะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
เลือกไอ้ที่ยูโรซื้อมาตั้งหลายต้นเลย
โคนผัดผักบุ้งแบบสุดยอด
ลำไยอะไรเนาะ
อร่อยมากเลยขอกินข้าวอีกรอบนึงแล้วกัน แซ่บมากเลยอ่ะ บุ้งที่นาลุงพลเนี่ยอร่อยมากทุกคน
อีดอกับปิงปอง ของไอ้
ยัง
ลำไย
ป้าซื้อมาแล้ว อีดอด้วยแล้วก็อีกอันหนึ่งมันพันอะไรที่แบบ
ปิงปองป่ะ
เอาไปแบบมันต้นเขาซื้อมา
ปิงปิงปองแบบของกำนันไง กำนันน้ำแข็งปิงปอง
อืม
ตอนที่เราไปกินกันนะนะอ๋อ
เออลูกชมพูนะใจชมพู
อย่างละต้นแต่จะมีพันหนึ่งราคาแพงกว่าไอ้ไอ้อีดอแพงกว่าพันอีดอหน่อยนึง
ลำไยคิดตันเหมือนตัวนึงไง พันอะไรที่คุณยูโรขึ้นมาคิดตันมั้ง
พิตตันหรือเปล่าเขาซื้อมาหรือวะ
ของที่ยูโรอะไรจำไม่ได้
อีดอกับพิตตันนี่แหละรู้สึกว่า
คิดตัน
ไม่ซื้ออ่ะ ขายพูดเขาจำพูดจำได้ไหม
ลำไยคิดตัน
แต่มันจะแพงกว่าพันอีดอนะ ร้อยสอง
คือเบี้ยหรือกิ่งตอน กิ่งตอนต่อยอด
ตอน เขา ไม่ภาพเอาหรือเปล่าเขาไม่ดูข้างนอกมัน
ต้องถามคนดีๆซื้อของ
ที่เอาที่เอาที่เอาเลย พี่บอกให้ซื้อของไม่ต่อไม่ลดซื้อของ
ต้องซื้อร้านที่ไว้ใจได้ด้วยนะ
เอาเลยหลอกลวง
ใช่ บางคนไปไปทาบเอา ผลไม้อย่างเงี้ยมาขายของขอได้ขายอ่ะ เราต้องซื้อร้านที่รับที่ไว้ใจได้รับประกันนะ ปลูกแล้วเป็นลูกจริงนะแล้วก็ไม่เสียความรู้สึก ก็เหมือนใครนะไอ้
แซ่บมากเลยผัดผักบุ้งทุกคน
ไอ้อะไรวะไอ้นุ่ง
บ้ากินอีกแล้วเหรอ
ไอ้นุ่งบ้านกันเหมือนบางเยี่ยมเลยนี่
มันอร่อยมากเลยอ่ะบุ้งต้องไปเก็บผักนะ ที่ได้ไม่เบื่อนะผักอ่ะ
กรอบด้วยนะ
อืม ถ้าเป็นหมูค่อยเบื่อ อย่างนี้กินได้
เอาต้องต้อง
แซวป้าได้หน่อยวันนี้
ต้องอะไรนะคุณนะ
ใครก็โอม
อะไรนะคุณ
ไม่เป็นไร ก็ไม่รู้ว่าไทยก็โอมกับบอลโอมใครจะดูเยอะกว่ากัน
มันก็โอมอะไรวะ
ชอบผู้ชาย หมอเขาห้ามกินผักเยอะคุณป้า ไม่ได้เยอะกินแค่ผักอันเดียว กินแค่ผักบุ้ง ข้าวเหนียวจิ้มเลยอ่ะ กินกับข้าวสวยก็สุดยอดกินกับข้าวเหนียวก็สุดยอด คือผักบุ้งมันเก็บสดๆที่นาเลยทุกคน
เนี่ยจินดา เอาไปฮอต เนี่ย
มันไม่ค่อยเห็น
มันเผ็ดจริงนะ จินดามันไม่เผ็ด
ซื้อมาอยู่สองถุงโน่นจะปลูกตรงภูสระ ตรงระหว่างกลางแถวกลางอ่ะ
แยกเป็นต้น ต้นเดียว ห่างกันประมาณคืบนึง สามสิบเซนก็ได้
ก็คือ
มันออกพุ่มมันเป็นพุ่ม
ก็คือภูสระเป็นอย่างนี้ใช่ไหมตรงตรงข้างๆก็ปลูกน้อยนาไป
เหมือนที่เราปลูกในกระถางนั่นน่ะ
ส้มโอไปตรงกลางก็ปลูกแบบนี้
ปาโบฮัตอะจินดา
ไปวางแนวไว้แล้ว
แต่ว่าเราปลูกตรง มะละกอแล้วมันไม่มีลูก
พอถึงพอถึงหน้าเกี่ยวข้าวมันจะพอดีงามเลย
มันมีลูกอยู่แต่มันมันมีเพี้ยลงเนี่ย
เออนั่นตอนนั้นมันกำลังแดงเลย ก็เลยถอนออกหมดเลย
แต่โป๊ะ
แอนไม่มาเนี่ย
ผัดผักบุ้งอร่อยมากเลยนะ ไม่มาแล้วจะเสียใจ ป้าบ้านกินไม่ทันป้าเลยขนาดป้ากินรอบสองเนี่ย
กินเลยกินเลย
เขาหลับแล้ว
ป้าที่บ้านกินหลายรอบแล้ว
อย่าไปกวนเขาเขานอนอยู่
มันไม่ถูกหัวปี ค่ะแล้วตอน ต้องพูดจะเราทำได้นะ ทำแบบไม่ต้องกว้างทำแค่ประมาณเนี้ยตอนนั้น ตอนนั้นเนี่ยพอตอนนั้นมันขึ้นมันจะได้สวยไงรอบริมสระเออ เดินทำคอนเทนต์รอบริมสระ ค่อยแบบแม่ค่อยส่งเข้าไปในไลน์ค่อยชอบบ้านสวนมาก
แต่มันน่ากลัวลมเหมือนกันนะ มันน่ากลัวลมเหมือนกันนะ
เออ
ใช่ไหม
มันก็แข็งแรงแล้ว อือหือเราก็กินข้าวแล้วอิ่มอย่างมากแล้วก็กินตอนแรกแล้วความห่วง
โอ้ยเข้าเห็นหน้ากันที่ไรมันยังไง
อืม โอ้ย เห็นหน้าเจ้ากินข้าวก็ล่องผมไม่เคยได้ยิน
บ่ได้เห็นหน้าเจ้ากินข้าวบ่ลง
เกี่ยว
เป็นเฮ็ดดีไอ้น้ำ ข่อยข่อยกับมีแห้งนางเอ้ยนางเอ้ย
อ่า
ทำไมไม่รุ่นใช่แต่ว่าแต่
เนี่ย
คิด
นุ่ม นอนกลางวันก่อนเด้อวันสันว่าจ้า วันนี้กินข้าวอร่อยมากเลยรอบสองแล้ว
ไม่เป็นดาวต้มเห็ดมาแล้วมาแล้ว
ฮะ อ้าว ต้มเห็ดมาแล้ว
เดี๋ยวเราไปแอบดู คนไปนอนเงียนนะครับ
ลุงบอกว่า เวลาแกงเห็ดไม่ค่อยเชื่อใจเท่าไหร่กลัวไม่สุก
อุ้ยต้มไว้แล้วก็มาแกงอีกรอบนึง
เดี๋ยวเราพาไปแอบดูคนนอนเงียนนะครับ
อืม อืม นี่แกงอะไรเนี่ย
แกงปลาแกงเห็ดใส่ปลา
ที่นอนไม่บอกว่า
เห็ดอะไรที่มีแต่ปลาเหรอ
นี่อยู่ข้างล่างของป้า เห็ดฟางกับเห็ดปวก เห็ดบดแล้วก็เห็ด
โอ้สารพัดเห็ด
สารพัดเห็ดเลย
ถ้าเห็ดได้หลายเห็ดมาแกงรวมกันมันจะเป็นเห็ดพิษหรือเปล่า
ไม่มี มีเห็ดบด
มาแล้วปุ๊มาแล้ว
เห็ดฟาง
เป็นที่นอนหรือเปล่า
ยอด ผัดผักบุ้งอร่อยมาก
ฮะ
กินข้าวรอบสอง
คุณดอยสวัสดีครับสวัสดีครับคุณครับพี่
ไม่กินผัดผักบุ้งอร่อยมาก
สวัสดีครับของแม่สายสวัสดีครับ
ขึ้นเอาวันนี้เที่ยง
เพราะนั้นใครใครเอามาเขาก็กิน
ขอบคุณที่ยูทูบทุกท่านนะครับ
อืมกินด้วยกันอีกแล้วมันจะแซ่บไปเอาไหนมานี่ไม่รับ
ครับ ก็ช่วงนี้เราจะมีการขึ้นไลฟ์อยู่
เห็นพี่เสือไม่มาเหรอ
ต้มก๋วยเตี๋ยว
ตลอดทั้งวันนะครับ
โอ้
ก๋วยเตี๋ยว
ก็
นี่ไงข้าวค่อยมาเยอะ
อยู่
ต้องกราบขอบพระคุณนะครับที่ทุกท่านนะครับ
ข้าวเยอะมากเนี่ย
โอ้
เอาเสือนี่ไม่
ข้าวต้องเยอะ
ก็คำพูด
ต้องต้ม
ต้มอยู่
หรือกิริยามารยาทที่เราพูด
นะ
สุดยอดเลยอ่ะ
ไลฟ์สดนะครับเป็นการพูดหยอกล้อนะครับ
ใครเอาอะไรมาก็กิน
ที่แล้วก็
ปิดท้ายด้วยนี่มะขามนะเราอ่ะ
เพื่อนร่วมงานนะครับอย่าไป
สุดยอด
ใส่ใจมากนะครับ
ต้มยำเห็ดนางรมมาเถอะ
ตามภาษาคน เข้าใจกันนะครับสวัสดีคุณเดือนสวัสดีครับคุณประภาเป็นไทยสวัสดีครับ
กินท่ามกลางฝนตกตัว ท่ามกลางต้นไม้ใบหญ้า
พรนะครับ อ่า
เรานั่งกินข้าวกันแบบนี้เลย
กินนะครับบูกินนะครับอ่านเข้าไปครับ
ที่ตอนไปดำนานะรับจ้างดำนาแล้วไม่ได้กินข้าวแบบนี้
คุณแม่แดงนะครับคุณแม่สวัสดีครับ
อันนี้อยู่
ชาแนลนะครับ เอฟซีกันโตฟูนะครับ
ก็รู้อยู่ค่อยไปเอาข้าวไปต้ม
สวัสดีครับขอบคุณครับ
หามุมหามุม หามุมหามุม
ข้าวข้าวก็เยอะ
ช่วงนี้กด YouTube เยอะนะครับกด YouTube เยอะนะครับ
บ้านยังมีอีกกระติกนึงนะ
การที่จะ ทำทำอะไรก็แล้วแต่นะครับก็
มามาแต่โชค เลยของใครนี่นะ
ระวังนะครับ ขึ้นไลฟ์สดอะไรต่าง
ป้าดา
ปลาอะไร
ๆการขายสินค้าผ่าน
ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน
ช่องทางออนไลน์นะครับจะต้อง
แกงเห็ด
เซลมอน
ศึกษานะครับศึกษากันดีๆ
แกงเห็ดฟางใส่ปลาแซลมอน
นั่นเนี่ยป่ะ
สวัสดีสวัสดีครับ
อันนึ่งนึ่งผักแล้วเลย
การ
นึ่งผัก
ที่ไหนไม่ได้เห็น
ศึกษาความรู้นะครับในการทำ
นึ่งมันแก้วเลยนะ
ไหนอยู่ไหน
ยูทูบจะได้ไม่มีปัญหาในการ
เพื่อดูอุ่น
ต้องคนโอมครบชั่วโมงแล้วค่ะ
ฝนตกทุกวัน วันนี้พายุวิภานะครับ
แต่มา
โอเคอยู่
เข้าที่เวียดนามใต้นะเข้ามาก็จะเข้าทางภาคเหนือเนาะนะครับ
เดี๋ยวเรากินมะขามก่อนนะ
จังหวัดที่ได้ได้รับผลกระทบนะครับเมื่อเช้า
ใครเอามะขามน้อยมาจากไหนเนี่ย
นะครับก็
ซื้อมาจากตลาดที่บ้านไปหาเด็กน้อย
ดูข่าวช่องของสรยุทธ์นะครับ
ก็ยัง
สรยุทธ์สุขสมจินดานะครับ กับไบรท์นะครับ
หน้าเนี่ย
เรื่องเล่าเช้านี้นะ
หน้าบ้านกูสามสี่ตัวหรือว่า
พายุวิภานะครับโอ้ยนะครับมันเข้ามาทาง
แล้วมัน มันมาอยู่หน้าบ้านกูบ้าน
ภาค
โอ้ยซื้อคนแท้
อีสานตอนบนนะครับหรือภาคเหนือ นะครับที่จะได้รับผลกระทบวันนี้นะครับพายุอยู่ที่วันที่สองอยู่ที่เวียดนาม
ลองกินเบิ้ งมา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 
เรียกไป มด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 
เข้าลาว เข้ามาที่ลาวนะครับแล้วก็จะ
ไว้กว่าไว้กว่า
มา
ลองชิมเบิ้งลองชิมเบิ้ง
มด
เข้า
มาแบบทั้งหมดเลยมาทั้งหมด
ประเทศไทยพื้นที่ที่พวก
มดมดกิน
เลย
นี้นะครับ
ก่อนแล้ว
ฝนก็จะตก
มดชิมก่อนเลย
ตกแช่นะครับตกแช่ตกนานนะครับนะไม่ใช่ตกแบบนี้ตกแช่ตกนานๆนะเพราะว่า
เป็นอะไรป้าดา ยำปลาแซลมอน นี้นึ่ง มันแก้วกับข้าว
ตกแบบ ไม่หยุดเนาะทั้งวันแบบนี้นะครับ
ป้าอย่าให้มดดากลับกกตูมนะ
ทำให้ปริมาณน้ำฝนนะครับอาจจะเป็นค่า
สงสารแก
ที่ท่านใดนะครับมีบ้าน
ป้าไม่ได้แกกลับหรอกแกจะกลับตอนไหนนั่นแหละ
นะครับอยู่แถว ใกล้ๆกับเชิงเขานะใกล้ๆกับเชิงเขาเนาะนะครับคือตีนภูเขานั่นแหละพูดง่ายนะครับนะ
ขอบคุณนะ
พ่อก็มาเลยพี่ยา
อยู่ใกล้ตีนภูเขาเนาะก็ระมัดระวังนะครับนะน้ำป่าไหลหลากยามค่ำคืนยามหลับยามนอนเนาะก็ระมัดระวังนะครับ
เจ๋วมาก
นะอย่าเผลอนะครับอย่าเผลอนะอย่าเผลอไปคิดว่าเออน้ำไม่มาหรอกไม่มีน้ำนะน้ำป่าไม่มีนะ
ดีค่ะ สุดยอด
เพราะฉะนั้นอันตรายนะครับอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ
หวานนัว
ก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ส่วนบ้านใครอยู่ในที่ต่ำนะครับบ้านใครอยู่ในที่ต่ำเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับบ้านชั้นเดียว
ปลาสวาย ปลายัง ปลา ปลาสลาม
นะถ้าเป็นทางน้ำที่เคยมีการไหลผ่านน้ำท่วมท่วมฉับพลันเนี่ยให้ระมัดระวังช่วงนี้นะครับ
น้ำเหรอน้ำปลาตัวใหญ่น้ำปลาสลามน้ำปลาใหญ่
ตายไม่น้ำหรือเปล่า
ว่าไงครับไม่รู้เข้าใจลุงจ้าเป็น
ปลาแม่น้ำก็ต้องปลาแม่น้ำเนี่ยปลาขึ้นบกขึ้นน้ำไม่เนี่ยมันมีอะไร
ครับผมขอบคุณครับ นะครับก็ให้ระมัดระวังสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่มีบ้านชั้นเดียวนะครับ คาดว่าน้ำมันจะท่วมฉับพลันเนาะก็ให้ระมัดระวังนะครับเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันนะครับ
คาดว่าน้ำจะท่วมนาเรา
สำคัญก็
ต้องเอามองไปใส่คันนาไว้
คนที่มีบ้าน ใกล้ๆเชิงเขาติดกับภูเขานะเป็นหมู่บ้านที่
รับปลา
เสี่ยงต่อ
มาม่าอร่อย
ให้มันหมด
น้ำป่าไหลหลากเนาะเราระมัดระวังภาคเหนือนะครับภาคเหนือจะรับผลกระทบอย่างหนักนะครับ
ให้หมดก่อนไม่งั้นมันไหลหนี
รับผลกระทบอย่างหนักนะครับ
ถ้ามันลงน้ำมันก็ตื่นน้ำไปนะ
คุณสวัสดีครับสวัสดีครับผมคุณแอด
มันไปลงโน่น
โมริจูสวัสดีครับ
ว่าเป็นยังป้า
ลงใหญ่
คุณจูสวัสดีครับ
เราปิดแค่ทางนั้นนะน้ำไหลนะน้ำมันก็เหลือปิดทางเดียว
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับไลฟ์นี้นะครับเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับ
น้ำมันไม่แรง
สวัสดีครับผม
น้ำมันไม่แรงเราปิดได้แล้ว
ขอบคุณทุกท่านครับผม
มันก็ไหลขึ้นไหล
ไม่รู้ว่าตอนนี้สาวเรามีปลาช่อนไหม
อย่าลงไลฟ์นะครับเจอกันใหม่แล้วนะครับ
เพราะมันลงมานะ ปลาช่อนน่ะ
แต่ว่า
อืม
ตัวเท่าแก่ที่ค่อยค่อยไปไป
อืม
แต่ว่ามันก็ละลายขึ้นไหล
ไม่ไม่ไม่ใช่มันไหลไปตามน้ำเหรอ
มันก็ขึ้นไหลขึ้นไหลลงอยู่กับทาง
อืม
โอ้
บางตัวมันก็ไปตัวไม่ไป
ทีดูค่อยเจ็ดนาทีนู่นน่ะ
อืม
คุณเฮดาด้า
ลุงดูถอดใต้ทอยยัง
แล้วโตแล้ว
คุณเฮดาด้าถึงความโลก
โอ้ย อะไรก็มาโทษแต่ดาด้าเนาะ
ดาด้าไม่บอก
แซ่บมาก
ปกติก็เบิ่งไอ้เฟิร์นสองนาที
ปกติสองนาทีป่ะ
ตอนนี้มีไหม
ขอเป็นเจ็ดนาทีอ่ะ
ตอนนี้มีไหม ถามแล้ว ขยับแล้ว เมื่อกี้นี่บอก เออขนมจีบ เราใส่มาม่าหมดเลยนะ
เขามาเขาตัวเอาตัวเอา
อืม
แบบอ่อน มันอวบเลยนะ
มันไม่ดำ
คือเอาไปลวกก็ไม่ดำไปผัดก็ไม่ดำ
ก็เริ่มที่แหล่เนาะ
ตรงนี้เก็บผักบุ้งให้นางกินกันทุกคนเลย
ค่อยก็ม่วน
ตอนนี้เราลำบากยากเข็ญทุกคน เช้ากลางวันเย็นกินผักบุ้งยิ่งกว่าเต่า
ในร้านดูดิ อาหารแบบนี้ไม่มีใครหยิบเลย
ไก่เกยปลาเปิ้ลไม่มีใครกินทุกคน นี่ ผักบุ้งทั้งนา
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวมาเหรอ
แล้วก็ไปเก็บผักบุ้งใส่มาม่าเหมือนกัน
ผักบุ้งใส่มาม่า
เอาเอาเอาโทรศัพท์ป้าตัวหนึ่งมาไว้นี้
ใช่
ไอ้ตัวของเขา
อืมมาม่า
ตัวนี้บอกบอกเครื่องนะ
เวลาคลิปค่อยลงก็เลยปะปะดาปะดาเอาโทรศัพท์มันเข้าหน่อยตอบไม่ลงมันเข้าหน่อย
เออเครื่องละคลิปบอก
คลิปตอบเลย
ไม่เสียใคร
เอาไปเอา
อร่อยเนาะ ผักบุ้งมันแซ่บเลย
กินผักบุ้ง
ไปบ้านเอากับข้าวมาน่ะ
อ่ะ
หน้าเราจะกลายเป็นเต่าแล้วทุกคนนี่เรากินผักบุ้ง
ยังไม่มาจมเลย
อ้าว
เสือทำไง เราจะมาตรงไหนเราจะมาตรงนี้ปุ๊ถอยไป
มามามา เอามาเข้ามาเข้ามาขยับมานี่
มันนั่งเบียดกันอยู่
ขยับมา
เออ
ไป
นี่ขยับมานี่
พี่น้องพี่น้องพี่น้องก็นั่งนั่งพี่น้องกัน
ตรงนี้เป็นช่องแบ่งกล้องบ่
ที่จริงคู่หูนั่งผิดนะ คู่หูต้องมานั่งใกล้เรานะ
มานั่งขยับไปบ้านนั่งมาขยับมา
คนคนละเดียวสั่งไปแบบ
ขยับมาขยับมาขยับมา
ถ้าใคร ใครติดจริงๆเลย
ได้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 
มามามา อันนี้หารว่างอันนี้หารว่าง อืมนี่เราขอตั้งก่อนนะ จะได้สูงหน่อย
ทำไมไม่ปลูกเยอะๆไม่อยากจะพูดเลยผักบุ้งเต็มผืนแผ่นทุ่งนาตอนเนี้ย
ปลูกอะไร เดี๋ยวไม่ต้องปลูก
ไปตามน้
มันกินไม่ทันนะตอนเนี้ยมันช่วยกันกินหน่อย
เดินไปหนึ่งนาทีก็เก็บได้หนึ่งกรัมแล้ว
นี่เห็นไหม
ปลาจริงๆ
ป้าเห็นไหมเนี่ยของเสือ
ผัดผัดเกิด
เนี่ยเสือเก็บมาใส่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ก็ใส่มาม่าใส่เส้นนี่ก็ใส่
มาม่า
แต่
นี่
ก็ใส่
ก๋วยเตี๋ยวกับไอ้
ผักบุ้งทุกคน
นี่
ผัดผักบุ้งไฟแดงอ่ะกินทุกวันไม่เบื่อ
เดี๋ยวก็ทั้งนึ่งทั้งผัดทั้ง
เออ
นึ่งทั้งผัดทั้งต้มอ่ะ
กินแทนผักสดได้เลย
เขากินจริงนะเก็บทุกวันเลยทุกวันเนี้ย
อร่อย มันจะแตกเอาเรื่อยๆ
ผักบุ้งอ่ะชุบแป้งทอดก็อร่อยนะกรอบๆอ่ะ
สองวันเก็บทีก็ได้
อร่อยทำน้ำจิ้มหวานๆหน่อยนึงอ่ะ
อ๋อโกกิใช่ไหม
ช่วงนี้นะกินผักบุ้งกับกินเห็ด
อืม
เห็ดหอมกินเห็ดไปก่อน
เนื้อหนังมังสาไม่ได้กินทุกคน
ำเอาให้กี่นาที
กินเห็ดกินผัก
ลงเถอะ
สิบหก
เอาลง
เดี๋ยวก่อนก็ได้ให้ให้ติดค่อยก่อน
พี่นวัดบอกว่าขอเห็ดด้วยนะป้า
อ่ะ
ตาชาญมาอยู่กอกๆไม่มีพายุเลยวันสัปดาห์
ให้ติดค่อยก่อนแป๊บนึง จะบอกว่า
ฮะกกอกสงบนิ่ง
ใบเนี้ยเป็นคนเป็นใบที่ควรกินผักบุ้ง
จำปาดง พายุเข้าทุกวัน
บำรุงสายตา
เดี๋ยว
ตก
ไม่บัง
เออ
ทุกมือ
ไม่ได้บังยกเลย
ใบเนี้ยเป็นใบที่ควรกินผักบุ้งนะพวกเรา
เออตาเราจะสวยสังเกต
บำรุงสายตา
ตาเราจะหวานแหวว สังเกตได้